โอ๊ยโอ๊ยวันนี้คิตตี้รู้สึกปวดหัวจังเลย เหมือนจะมีไข้ ต้องไปหาคุณหมอหน่อยแล้ว โอ๊ยปวดหัวไปหาคุณหมอดีกว่า มาถึงแล้ว โรงพยาบาลของ Mommy Bua โอ้ยต้องไปติดต่อที่ประชาสัมพันธ์หน่อยแล้ว เดี๋ยวต้องไปแจ้งชื่อนามสกุลก่อน และเดี๋ยวเราจะได้ไปหาคุณหมอกัน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันวันนี้คิตตี้เป็นไรคะ
วันนี้คิตตี้ปวดหัวค่ะ เหมือนจะเป็นไข้เลย มีคุณหมออยู่ไหมคะวันนี้ มีใช่ไหมคะ
เข้าเข้าไปในนู้นหน่อย
อ๋อ ให้เข้าไปในห้องเลยใช่ไหมคะ
โอเค
ค่ะ
คิตตี้ตามมาเลย
โอเคค่ะ ไปค่ะ ตามพยาบาลสาวสวยเข้าไปเลยค่ะ โห นี่ถึงห้องของคุณหมอแล้ว คุณหมอใส่แว่นคิตตี้ เหมือนกับคิตตี้เลย ว้า แต่คุณหมอไปไหนนะ ตืดตืดคุณหมอมาแล้ว สวัสดีค่ะ คุณหมอ
สวัสดีค่ะ วันวันนี้เป็นไรคะ
วันนี้คิตตี้มีอาการเหมือนปวดหัวแล้วก็เป็นไข้ด้วยค่ะ
ค่ะ ไปนอนที่เตียงก่อนนะคะ
ได้ค่ะ งั้นเดี๋ยวคิตตี้ไปนอนที่เตียงตามที่คุณหมอสั่งก่อนนะคะ
โอเคค่ะ
ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดโห เตียงคุณหมอสวยมากเลยค่ะ สีฟ้า แล้วคิตตี้ก็ลงไปนอนเรียบร้อย
ตัวตัวโอเคเรียบร้อย ก็ยังไม่จะ มาวัดให้ตอน
อ๋อ ต้องวัดไข้คิตตี้ใช่ไหมคะ ใส่ถุงมือยังอ่ะคุณหมออ่ะ
ไม่อยาก ให้ถืออุปกรณ์ก่อนเอาไว้ก็ อันนี้เป็นที่เยหู โอเค
คุณหมอตรวจอะไรบ้างคะ โอ้ยฉีดยาให้คุณหมอตรวจดีมากๆเลย คุณหมอคะ
เอา ว่าให้ยาไปด้วย
ตกลงคิตตี้เป็นอะไรคะ
ปวดหัวหรอคะต้องให้ยาก่อน
ค่ะ ให้ยาอะไรคะ
ให้ยาแก้ไข้
ให้ยาแก้ไข้ แล้วมีอะไรอีกไหมคะ
แล้วก็น้องเอกเขียน
อ๋อ น้องบัวจะเขียนอาการใช่ไหมคะ
ใช่ วัน ปวด เดี๋ยวช่วยนะ กินน้ำเยอะๆถึงจะหายปวด
อืม
ไปกินน้ำน้องมดต้องไปกินน้ำ
เออ
ต้องกินผักผลไม้เยอะๆถึงจะได้โตๆ
อืม งั้นอันนี้ให้คิตตี้ไป แปลยาได้เลยไหมคะคุณหมอโอเค
นี่
ไปค่ะ คุณหมอตรวจเรียบร้อยไม่มีอาการน่าเป็นห่วง เดี๋ยวเราไปรับยากับจ่ายเงินกันนะคะ
นี่ค่ะน้องว่า
ต้องไปจ่ายเงินแล้วค่ะ
นี่ไข่ยา
สวัสดีค่ะ คิวของคิตตี้ค่ะ ค่ายาเท่าไหร่คะของคิตตี้
ยาถ้วยละสิบ
ห้าร้อยสิบเหรอคะ
ใช่แล้วค่ะ
อ่า อันนี้เงินนะคะ จึ๊บ
โอเค
เออ แล้วยาของคิตตี้ล่ะคะ
ต้องใช้มือหยิบนี่นะ อาปาก กินก่อน เดี๋ยวน้องมัดจะให้กลับบ้าน
อ๋อ กินก่อนแล้วน้องบัวให้กลับบ้านเหรอ
กิน
อืม กินยังไงคะ คุณพยาบาล
น้ำ
โรงพยาบาลนี้ดีจังเลย ป้อนยาให้กินทันทีเลย กินเสร็จแล้วเป็นยังไงคะ อ๋อ อันนี้เป็นยาแก้อะไรคะ
แก้ไข้ค่ะ
เป็นยาแก้ไข้
อ่า นี่ ไอ้จี
โอเค ได้มาแล้วยา งั้นเดี๋ยวกลับไปนอนพักผ่อนกินน้ำเยอะๆ เหมือนที่คุณหมอบอกจะได้หายไวๆ ขอบคุณนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้น้องโมด้วยนะคะ